ต้องถามน้องเติ้ลว่าอร่อยไหม
นี่ไม่
อร่อย
น่ะ
นะครับขอเบอร์แม่เพียรหน่อย
ขอจะไม่ตก
เบอร์แม่เพียร 081 954
081 954
2865
2865 อีกรอบเนาะนะครับผม
ค่ะ
FC
ค่ะ
อีกรอบ
081
081
954
954
2865
2865นะครับผม FC
ค่ะเพื่อติดต่อดีเดย์ไม่ได้นะเพื่อพึ่งพาแม่เพียรก็ได้แม่เพียรจะบอกทางมา
ครับผม ครับผม เดี๋ยวสำหรับดีเดย์นะครับผม
อืม
FC นะครับเดี๋
อืม อืม
ยวขออนุญาตน้อง นี่เลยนะครับผมสำหรับดีเดย์โทรตามเบอร์นี้ได้นะครับผม FC นะครับ 0828761921 เนาะนะครับ
มีปืน
พูดนะ อืม
0828761921 แต่ว่าเจ้านี้อย่าเพิ่งโทรมาเด้อ
หนูไปชี้นักเอามา ชี้เรามาด้วย
<laughs> น้องเติ้ลหัวเราะ
อืม ประทับใจ
น้องเติ้ลหัวเราะนะครับผม FC
เจ้านี่อย่าโทรมา
นะครับเจ้านี้อย่าเพิ่งโทรมานะครับตอนนี้ยังไม่มีจ่ายนะครับหาเงินจ่ายค่าไฟอยู่นะครับผม
นี่ยังมีปืนนะหนู
FC
ชี้กดให้มา
นะครับ
อืม
ก็นี่นะครับผมตามเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็เบอร์แม่เพียรก็ช่วง
ว้ายเกือบ
ตรงนั้นนะครับ
ก็ขึ้นอยู่นะ อืม
ค่าไฟขึ้นเป็นธรรมดาเนาะนะครับผมทั่วประเทศ
อืมเดือนนี้เดือนหน้ายิ่งจะแพงสิ้นเมษา
นะครับแต่ถ้าเราเช็คได้นะครับผม FC นะครับเช็คได้แล้วก็เช็คมีเวลาเช็คเราก็เช็คนะครับเดี๋ยวมันจะเหมือนในข่าว นะครับผม FC จะเป็นประมาณนั้น
อ่า
เนาะนะครับ
มาค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เมตตามากดให้กำลังใจช่องมุกตาพาเพลินนะครับผม FC
อ๋ออยู่ข้างกระป๋องมีเบอร์โทร <laughs> ลืมดู มุกตา
เติมไม่ได้แน่นอน
เอ๊ะทำไมเด็กคนนี้มันมากวนยายเวลากินเนาะนี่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 
เติมไม่ได้เลย
เนี่ยยายซ่อมไม่ได้เลยซ่อมไม่ได้เลยโอ้ยายก็กำลังกินไม่มีเวลาซ่อมนะ
เราก็
มาพ่อเขาซ่อมให้มา
อืม
หักแล้ว
หักแล้วแหละตัวเองเล่นพังเหรอ
เดี๋ยว
เล่นแรง
ดู
กวนคืน
เดี๋ยวจะกวนคืนใช่ไหม
ดูซิคุณยายกินหันหน้าออกถนนเหมือนอยู่ชายทะเล ลมมาจากป่า
ไม่
เดี๋ยวนี้เดพา FC ไปอย่างนี้
อืม
ไปดูด้านหน้า
อืม
แม่เพียรกำลังนั่งกินนะครับผม FC
ดูซิเหมือนแขกหันหน้าชายทะเลนี่
เนี่ย
ยังเหมือนกว่าเลย ยังมา
นะครับผม อันนี้เป็นมุมหน้าร้านเรานะครับ FC นะครับแต่ว่ามันตากแดดกดดีๆกว่ากล้องค้างเหมือนไรที่แล้วเนาะนะครับก็เลยไม่ได้เดินมาเนี่ยนะครับผม
อืม
ข้ายังเหมือนกว่าเลยนี่ไม่ปืนนะคะ
เหมือนไหม เหมือนไหมน้องเติ้ลนะครับ นะครับผม FC อันนี้เป็นภาพบรรยากาศหน้าร้านเรานะครับผม
อืม
เราสามารถที่จะแบบ
งานไม่เบื่อทุกคน
ครับครับครับเอาไว้ยิงโจรถ้าโจรมาก็ปิ้ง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 เลย
ตั้งปิกนิกนะครับผมได้ตรงหน้าร้านนะครับผม
ตั้งแขนได้
อืม
ถ้าเรามาบ่อยๆ
อืม
ยิงเนี่ย พังไปแล้ว
ครับครับ
เปิดไฟไม่ได้เลย
อืม
อย่าแล้ว เสียหรือเปล่าเนี่ย
มันก็สวยนะครับผม
เสีย
อย่างคนในเมืองเนี่ย
เสียใช่
เพื่อนมาเพื่อนก็บอกว่าโอ้ถ้าได้ไปตั้งอยู่แถวๆแบบ
อืม
ในเมืองนะครับผมมันจะเป็น
อืม อืม
เสียเปิดเผยไม่ได้เลย
อะไรที่เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจเลย
ใช่
เสีย
นะครับ
แปลหมดหรือเปล่าแปลหมด
เนี่ย อย่างแม่เพียรนั่งตรงเนี้ยนะครับผม
แปลหมด
อืม
มันเป็นแบบวิวอะไรที่มันดีมากเลยครับ
แล้ว ซ่อมไม่ได้แน่นอน
<laughs>
นะครับ เดี๋ยวเรามองมุมนี้
เรามารอความเจริญ
ครับผมเรามารอความเจริญนะครับผม FC
<laughs> เดี๋ยวความเจริญก็มาถึง
แมน นะครับ เรามารอความเจริญนะครับผม เนี่ยถ้าเป็นมุมด้านหลังแม่เพียรก็เราจะเห็น องค์ปู่ได้ชัดเจนเลยนะครับผม
แม่เพียรก็ดื่มชานมเย็นแล้วก็มององค์ปู่สบายใจ เวลาแม่เพียรไม่สบายใจก็มาใกล้ๆองค์ปู่แม่เพียรก็จะโอเค
ครับผม
เพราะแม่เพียรเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ปู่ยังไม่มาอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> มารอรับปู่วันที่
อ๋อวันที่มา
เขาเคลื่อนย้ายปู่มาแม่เพียรก็มานั่งรออยู่ร่มไม้นั่น
อ๋อแม่เพียร แต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักแม่เพียรเลยเนาะ
ใช่
ครับผม
แม่เพียรก็มาเหมือน FC ทั่วไปนั่นแหละ แล้วก็เหมือนตัวเองเป็นเจ้าบ้านคนหนึ่งนี่แหละ
เอา ครับผม
เป็นคนเฒ่าคนแก่แถวนี้มารอรับเป็นสายพุทธศาสนา
อ๋อ อู้แต่ว่าวันที่ ฉลององค์ปู่กับวันที่รอรับองค์ปู่คนเยอะนะ
อืมอืมอืม
ครับผม FC เยอะมากนะครับ มาลุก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 
เรื่องหมดแล้ว
เพื่อนอ๋อก็รู้อยู่ว่าเพื่อนหมด
เพราะคนแถวนี้มีความเชื่อนะ
ครับผม
มีความเชื่อว่าองค์ปู่พญานาคทุกองค์นะ
ครับ
ทุกองค์นี่เป็นเหมือนกับสาวกของพระพุทธเจ้า มันก็จะเชื่อมโยงกันเนาะไม่งั้นเขาก็ไม่ตั้งชื่อว่าเวลาจะบวชเป็นพระเป็นนาคก่อน
ครับผมแมน
เพราะฉะนั้นนาคทุกองค์นะทุกตัวทุกตนหรืออะไรนี่เพื่อนมีความประสงค์ที่จะเป็น ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า
ครับผม
ก็เลยมาอยู่ใกล้เคียงมาคอยปกป้อง เพราะฉะนั้นเราไม่ได้งมงายมันมีในตำนานพุทธศาสนาจริงๆว่ามีพญานาค
ครับผม
ประสงค์ที่จะมาแสวงบุญกับ พระพุทธเจ้า
ครับ
ในเมื่อเราเป็นชาวพุทธเนาะเราก็นับถือพญานาคมันก็ตรงอยู่ไม่ได้ไปนอกรีดนอกรอย
ครับผม ครับผมแม่น
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับผม
แม่คือบอกว่า
เพราะว่ามันก็มีมาตั้งแต่ตำนานเนาะนะครับผม
นี่แหละลุงถึงได้วันนั้นลุงก็ได้มาอัญเชิญปู่ปริจิตไปสักการะที่พระธาตุพนมด้วยไง
อืมครับผม
ที่วันที่
อ๋อวันที่เดินใช่ไหม
ลุงโดนเท้าน่ะใช่โอ้ยพูดมาแม่ขนคิงลุกเลย
ครับผม อ่า
ลุงเอาพานนะมาตั้งแล้วก็อัญเชิญปู่ปริจิตไปด้วยกันนะ
ครับ
ก็เอาพานนั้นใส่รถไป
อ่า
ตอนลุงเดินลุงก็ไม่ได้เอาพานลงมากลัวปู่จะร้อนก็ให้อยู่ในรถ
ครับ
จนไปถึงนู่น
อ่า
เอาพาน
นี่
อ๋อเอาทหารมาให้ <laughs> คุณยายด้วย
เอาพาน <laughs> ยายกำลังเล่าเรื่องพญานาคอยู่
ระหว่าง แก้อ้วนกับแก้วผอมแต่ว่าเท่ากัน
อ่า
เพราะว่าแก้วอ้วนน่ารักกว่านะนี่ไง
อ่า
นี่นี่
อันนี้กลัวมันล้ม กลัวมันล้ม
แก้วอ้วนกับแก้วผอม
อ่านะครับผม
แก้วผอมกลัวมันล้มต้องเกี้ยวก็แบบนี้เตี้ยๆนี่ดีละ
ครับผม FC อันนี้คือปริมาณเท่ากันนะครับ
นี่ใช่ไหม
20 ออนเท่ากัน
แต่ว่ามันคนละทรงเฉยๆเนาะ
ครับผมมันคนละทรง
บางคนก็อาจจะชอบเพียวบางคน
ใช่
แต่แม่ชอบแบบนี้
ใครชอบแก้วแบบไหนเราก็จะจัดให้แบบนั้นนะครับผม มอบแบบชอบแบบตุ๊ปุเราก็จะจัดให้แบบตุ๊ปุ
แต่แม่ว่าเขาคงไม่หวั่นหรอกขอให้มันได้น้ำมากิน
ขอให้มันได้น้ำมากินใช่ไหม
ให้ไวๆสิ
นะครับสวัสดีประจุงนะครับ สวยน่ารักไอ้หน้าไปพักค่ะ
มา
รอรอก่อน เพิ่งหนีไปอ๋ออย่าเพิ่งหนีไปหน่อยเด้อนะครับ ครับผมไม่หนีไม่หนีประจุงนะครับ ผมอยู่นี่แหละนะครับผม ของเล่นอะไรลูก เอากินสิแม่ทำให้แล้วอ่ะ
คนน้องคนหนูไหน
อะไรนะธนู
เนี่ยมานั่งกินกับพี่เนี่ย
เอา
ธนูพ่อไปซ่อมให้อยู่
พ่อเอาไปไว้ไหนแล้วเมื่อกี้ อ๋อพ่อเอามาวางวันนี้พ่อลืม
ถังน้ำแข็งตายแล้ว
ตายแล้วพ่อขี้ลืมใช่ไหมเติ้ล
อืม
โอ้ย เดี๋ยววันหลังพาไปเที่ยวหาดคำสมบูรณ์ไปไหม เดี๋ยวมีเวลาก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไปแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราโทรนัดกันก่อน
อืม
เนาะ
ก็คง
ไปไหมย่าไปด้วยย่าจะได้สั่งกินนั่นมาเลี้ยงดีๆสั่งก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
นะครับผม FC เดี๋ยว แม่เพียรไปด้วยนะครับผม FC เราจะได้มีเจ้ามือ
เดี๋ยวแม่เพียรเติมน้ำมันให้อเอลขับ เอารถปิกอัพไปมันจะได้สนุก
โอเคเลย
คือเด็กถ้าเปียกแล้วก็ไปอยู่กระบะหลัง
ครับแม่นถูกต้อง
น่ะ เอาสาดปูไป ผู้ใหญ่ก็อยู่ด้านหน้า
นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม FC นะครับ จะเป็นจุดกลางนะครับ ที่เชื่อมต่อกับคำชะโนด แล้วก็บึงโขงหลงนะครับผม FC จะเป็นระหว่างกลางนะครับผมตรงที่ปู่ปริจิตรอยู่เนาะ
อืม แล้วก็มันเชื่อมปู่อือลือด้วยอีกเนาะ
ครับผมปู่อือลือแล้วก็ปู่ศรีสุโธนะครับผมที่คำชะโนดนะครับผม FC
แล้วก็ใกล้ปู่ชัยยะอยู่ที่บ้านม่วงด้วย ที่วัดสัทธารามไง
อุ้ย แต่เมื่อคืนนี้ดีเดย์เห็นเหมือนเพิ่นเอาท้าวเวสสุวรรณไปลงไหนอ่ะ
ไม่รู้ใครเอาไป
เป็นองค์ทององค์เบ้อเร่อเลยบักใหญ่เลย
เอออย่าว่านะว่าไปลงวัดสัทธาราม
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราต้องไปดูนะ
ผ่านมาแถวนี้ใช่ไหม
ครับ
จ้าประมาณ
ถนนเส้นนี้ประมาณ
ถ้ามาแถวนี้น่าจะไปบ้านบ่อแก้ววัดสัทธารามที่ลุงไปเดินแบบ
มุกดา
คุณยาย
ที่ลุงป้าไปเดินแบบนั่นแหละ
ใช่ไหม
ช่วงนี้เพิ่นกำลังเล่นอยู่ทางนี้ก็ อันนี้เพิ่นมีโครงการมานานแล้วนานก่อนปู่ปริจิตรเราจะมาอีก
อ๋อนะครับผมอันนี้แก้วแก้วละ
เห็นไหม ว่า
35 บาทนะครับผม
นั่นแหละ
นะครับเท่านั้นเองนะครับ
บางทีเนาะ
35
บางทีก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นะครับผม
เออบางทีไม่เชื่ออย่าลบหลู่พอองค์ปู่ปริจิตรเราไม่มีที่อยู่ใช่ไหมทำไมลุงกับป้าได้มา area แถวนี้ทำไมได้มาซื้อตรงนี้ คือบ่ไปซื้อได้ทางไปบ้านเดือนุ่นทางไปพังโคนนุ่น
ทางคุณกระบื้อ
เออนั่นนี่มันไกลได้กว่าจะถึงใกล้จะถึงบ้านม่วงอยู่แล้วไง นี่แหละมันแม่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะของแบบนี้นะเนาะเพื่อนก็มาอยู่กับเพื่อนฝูงเพื่อนน่ะนะ มันเป็นกลุ่มนะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นห้วยซวง ครับผม FC
ห้วยช่วงสิวะ
ห้วยสาง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้วยสาง
นะครับผมห้วยซวงที่เป็นแบบ
งูไหล
หนองยาวเหมือน
งูไหลค่ะ
เออ
เหมือนอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็
งูเยอะ ระวังด้วยงูเยอะจริง
เป็นบริเวณนะ เป็น area ลบหลู่นี่
นะครับ
เขาเรียกว่ากินเย็นๆนั่งมององค์ปู่เนาะ
ครับผมเย็นสบายใจแม่เพียรบอกนะครับผม FC นะครับ แต่ว่า
ถ้า แม่เพียรคิดถึงอุ้มแม่เพียรก็มานั่งอยู่แถวนี้มองไปที่จุดที่อุ้มเคยทำเคยมาเล่นนะเราก็สบายใจ
แมนอยู่เนาะ นะครับ นะครับ เราก็สามารถมาพักผ่อนแบบเป็นครอบครัวนะครับผม FC ได้นะครับผม
ถ้าใครอยากจะเข้า
เป็นรถบัสเลยเหรอลูกเป็นรถบัสยังไม่ไหวไหม
นี่ไง ดีเด
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ถ้าใครอยากเดินเข้าป่านะนี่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 ตรงกันข้ามนี่เลย ลองเดินเข้าป่าดูนะถึงว่าอยากบุกผจญภัยนะ แนว adventure
อ๋อ
ก็เดินตรงนี้ไปทะลุทางนู้นไม่หลง
แต่มีผักหวานนะแม่
ในนี้บ่
ครับผม
เดินเข้าไปจนไปทะลุทางนู้นแล้วค่อยย้อนกลับมาทางบ้านซอยบ้านลุงก็ได้นะ
ได้นะครับผม FC
เดินไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ เข้าไปจริงๆป่าตรงนี้มันไม่รกนะ
นะไม่รกแต่ว่ามันพอดีเย็นไหมว่า
ครับใช่
อีกสักหน่อยเดือนหน้านี่เดินเลยสนุกเลยนี่ เดินเข้าไปตรงนี้แต่ไปทะลุ
ๆก็นะคะแล้วเราใส่กรอกให้ลูกกันเนอะ
อ๋อ
ไปกินไส้กรอก
นานนาน
เดี๋ยวกินไส้กรอก ครับผมด้านหน้าเราก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมมันมีผักหวานนะครับผม FC ยิ่งเก็บยิ่งแตก ผักหวาน เนี่ย นะครับ แล้วก็ด้านหลังอีกเห็นพี่เตี้ยไปเก็บอยู่มัน
เออตัวนี้มันเป็นป่าดั้งเดิมได้นี่ ตัวนี้เป็นป่าเต็งรังธรรมดา มันไม่ใช่ป่ายูคาหรืออะไรนะนี่ เดินไปอันนี้เขายังไม่พัฒนาโอเคเลยนี่ เดินไปเดินไป
ครับ
แล้วก็ย้อนมาทางหลังนู่น
แล้วตรงด้านหน้าเราเหมือนเพื่อนจะทำแบบเป็นน่าจะมีตั้งร้านอะไรหรือเปล่า
ไหนตรง
เนี่ย
ใกล้ๆนี่
เพราะว่าทำทางลงแล้วนะครับความเจริญก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม
ถ้าทำทางลง
เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ถ้าทำทางลงแม่ว่ามี
อิ่มขึ้นปะ อึมขึ้นใช่ไหม
อึม
อึมขึ้นใช่ไหมป้าจุงนะครับ สงสัยแบบว่า นางไม่ค่อยได้พูดหรือเปล่า
ที่จริงแม่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนาะบริเวณ1 ไร่ด้านหน้านี่เนาะ1 2 3 ไร่ที่อยู่ด้านหน้านี่
สวยน้องเติ้ลบอกว่าสวยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่พูดใหม่เลยอ่ะ
พูด
สวย
สวย
บ้านสวยนะครับผมน้องเติ้ลบอกว่าบ้านสวยได้หลักนะครับ
น่าพัก
น่านอนใช่ไหมแม่
น้องเติ้ลชอบให้ย่าพาไปนอนรีสอร์ทไปพักโน่นนี่
โอ้แต่ถ้าเราจะพักรีสอร์ทบึงหงหลงเนี่ยมันแพงอยู่นะ
น้องเติ้ล
เติ้ลอยากนอนรีสอร์ทไหมอ่ะค้างคืนไหมอะบึงหงหลง แล้วก็มีภัตตาคารด้วยเด้แม่ นะครับ ตอนนี้สวัสดีคุณกบครับ สวัสดีพี่กบนะครับผมสวัสดีครับ พี่กบมาแล้วมาที่ร้านแล้วนะครับผมพี่กบเดินทางมาตอนช่วงสงกรานต์นะครับ
แม่เพียรเคยเห็นพี่กบแล้ว สวัสดีกันแล้วคนขาวๆคน
ครับผมใช่แล้วนะครับคนนั้นแหละ
มาเจอกันอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ครับ
โอเค
เปิดนิดเนี่ย
วันนั้นพากันเรียกดีเดย์ดีเดย์ก็ไม่ยอมจอดรถขับรถไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อไปซื้อของพาน้องตาไปซื้อของใช่ไหม
ไป
นะครับ
โค้กหรือเปล่า
อ๋อไปซื้อน้ำโค้กใช่แล้ว
น้อง
วันนั้นเพราะว่ามุกตาอยากกินน้ำโค้กก็เลย
ไปทางนี้แหละ ไปทางนี้แหละ ก็ขับออกจากซอยก็ปิ้วก็เลยเรียกกับคุณกบว้ายคือทาไงแท้คือทาไงแท้
ย่าเปิดนิด
เพราะว่าดีเดย์ดีเดย์ว่าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาเนาะนะครับผมก็เลย
เดี๋ยวอันดีเดย์เชื่อมเน็ตให้ร้านหน่อย
อ๋อเชื่อมเน็ตใช่ไหม
เชื่อม
นะครับสวัสดีคุณทิพย์ครับ สวัสดีครับ
มีฟรี Wi-Fi เห็นไหมน้องเติ้ลเขาทันสมัยเด้เขารู้ว่าต้องเชื่อมเน็ตด้วย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เรามาเที่ยวโคกหนองนาแล้วเราก็มาพักเล่นเย็นใจนะ กับดีเดย์นะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย